วันนี้มาทำ สูตรนะครับ เร่งดอก ผลดกนะครับ ใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะครับสองฟอง เหมาะสำหรับสองต้นนะครับมะนาว นะครับติดดอกออกผล ดกนะครับ แล้วก็ ดอก เป็นลูกมะนาวนะครับ หรือว่าขั้วเหนียวนั่นเอง ครับ นี่ก็จะมี ไข่สองใบมีนมสองถุง นะครับนมจืดกะปิ ผงชูรสนะครับเท่านี้นะครับอันนี้เหมาะสำหรับสูตรสำหรับ มะนาวสองต้นนะครับไปลงมือทำกันเลยแรกนะครับกะปินะครับ นี่ นี่กะปิ ใส่ลงไป ไข่ นะครับ ใส่ลงไป เปลือก นะครับบี้เปลือกไข่ไปด้วย แล้ว คนสองอย่างนี้เข้ากันนะครับ เมื่อตีไข่กับกะปิเข้ากันได้ดีแล้วนะครับทีนี้เราก็ใส่นมจืดเข้าไป ครับ หลังจากใส่นมจืดเข้ากัน นะครับเราก็คน นะครับคนให้เข้ากัน อ่าพอได้ที่แล้วนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ นี่เราก็ เทลงในน้ำห้าหรือสิบลิตรก็ได้นะครับ นี่ นี่ เราก็คนนะครับ นะครับคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ครับ เมื่อคนทุกอย่างให้เข้ากันเราก็ทิ้งไว้สักสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ ก็ค่อยเอาไปรดราดตรงโคนมะนาวนะครับ เพื่อให้ ทั้งไข่ทั้งกะปินะครับ ได้ละลายเข้าไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราอย่าลืม นี่ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไป นะครับ แล้วคนซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วครับเราก็นำมัน ลดลงลงลงโคนมะนาวเลย นี่ นะครับ นี่ให้ทำแบบนี้เลย นะครับ ก็ไม่เกินสองอาทิตย์นะครับก็จะเริ่ม ติดดอก นะครับ ติดลูกนะครับไอ้ที่เป็น ดอกเนี่ยก็จะ ไอ้ที่ยังไม่ติดดอกก็เริ่มติดดอกเนาะไหนที่เป็นดอก นะครับก็จะติด ติดลูกเท่าหัวไม้ขีดไฟ นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ นี่ครับง่ายๆเนาะ ท่านผู้ชมลองไปทำดูนะครับง่ายๆสามารถทำเองได้เลย นะครับของลุงพงษ์ก็ใช้สูตรนี้แหละ มีมะนาวกินตลอดปีเลย มะนาวไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ติดลูก